พี่น้องเด้อ
มาโยกมาย่าง
อ่ะเดี๋ยวมาฟังนักร้องสามเพลงครับ ขอนักร้องมวลมวลจุๆสามเพลงสักวันเดี๋ยวจะจับฉลากอีกครับ เดี๋ยวจะจับฉลากอีก ขอพี่น้องอีกสามเพลงครับ พบกับนักร้องเสียงทอง ซื้อหยังก่อนล่ะฮะ สิริวัลเยี่ยมลำ
เมื่อนี้บ่เอาคาโตเด้อได้นามสกุลเมื่อ <laughs> เพิ่นบอกว่าขอแบบจวดๆมวนๆก่อนที่จะ จับรางวัล ลมพันพัดตอง ลาตามคลองผู้ลานผู้รี ดังมา วี น้องรอพี่ที่ผู้ยอดด้วย สาวสีเมืองใหม่ น้ำตาไหลลงแก้มย้วยย้วย อ่อนป่วยนาบดำโดนช่วย ให้อายอวย หัวใจ คืนมา เอวอยู่ไหนเอว เฮ้ย เฮ้
บ่มีเอวบ่ได้ว่ามีเอวกูหลุดไปแล้ว
ห้อยก่อนพูดยอดรวยนะ พาพี่น้องไปเที่ยวสีเมืองใหม่เด้ออำเภอศรีเมืองใหม่ เสียงก้าวเว้าวอนใจหำหอนปวดร้าวในสวงพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงน้องเป็นห่วงคนที่เคยสัญญา พี่จะสัญญาเมื่อปีกา
บรรยากาศเนาะ ของทีมงานครอบครัวพลัสโกลาของท่าน
นัดไว้แล้วทำไมไม่
อยู่ที่น้ำซับรีสอร์ทจังหวัดอุบลราชธานี
มา
คือคัก
ได้ยินเสียงวิหกนกกา พร่ำเพลอหา
มื้อนี้ ยกวงมาเลยทุกท่านยกวงมาเลย
ตัวจาง ทางทาง มองดูฟ้าภูเขาหน่วยใหญ่น้องมาดังให้เหมือนพอคะนึงอันครึ่งหนึ่งไม่มาพระวันอายบ้านหัวใจขึ้นทองต้องบินคอยก็น้อยก็ใหญ่ยังหาแต่อายแนมใดก็บ่เห็น เหงื่อกระเซ็นไหลเต็มกายา ทั้งน้ำตาไหลอาบเป็นลง คิดฮอดเด้คอยกอดให้บรรจง
มื้อนี้พลัสโกลาเฮาจ้างนักร้องมาจากประเทศไทย
ตรงแห่นวลอนง เดินดูดงพงไพร
มื้อนี้เต็มที่ท่านเนาะพลัสโกลาจ้างนักร้องมาโดยตรงเลยเนาะจากกันนั้น
กราบไหว้ องค์หลวงพ่อยอดรวย
นักร้องจากแดนเซอร์ครบทุกท่าน
ให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาวอุกใจเด้ความหักมาลงทาง ย้อนผู้บ่าวเหมราชใจดำ อายบ่จำเลยบ่สัญญา เมื่อต้องมาครบรอบ1 ปี อายเอ้ยสร้างมามีสีลี
พาสโคลาเฮาทุ่มสุดใจไปท่าน
สายลมดีน้องนี้ยังเฝ้า
สุดยอดไรมันเนี่ย
รอคอย
จวดจ้านกันแล้วกัน
พออยากไปเปิดหูเปิดตาว่าจะบ่ได้มันเป็นหูหรือเป็นยุงสาวริมทางไกล
เพื่อสมาชิกครอบครัวเพื่อสมาชิกของพลาสโคลาว สุข สนุกสนานทุกท่าน
ลูกหัวใจหลายได้ทานน้องต้มตีต้องดังมาไว้บ่อยมาละมาไว้บ่อยใจมุ่งใจมุ่ง
มีทั้งความสุขมีความสนุกสนาน ธุรกิจครอบครัว
เป็นหงลมตอมหัวใจ
พลาสโคลาว
อยู่ในน้องรองเสียงส่งตาตามรองตามป่าตามดงมาเอาเมาแล้วพาแก้มปลาให้ขึ้นมาในทอนมากอดหอมแก้มมานอนมากอดหอมแก้มมานอนให้คนอ่อนสอน ไม่เคยดอนลง เยี่ยมตัว สายลมตนผู้ดังตามสายลมตนผู้ดังตามทำเดินหลังบ้านไอ้เน่านั้นเสียงกันตั้งลมลมเยิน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 เอ่ยแต่บ่นอน้องมารอพี่ชายผู้เก่าฮักสองเฮาอย่าให้เพมาให้ขึ้นมาทางสีเมืองเดิม สีเมืองเดิม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณช่างภาพหนุ่มหล่อและก็สาวสวยนะมีช่องใดแน่ล่ะนี่คุณพี่ ช่อง3ช่อง7ช่อง5ช่องเมกก็มี ช่องตะอูก็มีเพื่อนนะ ยกเว้นช่องคลอด อยากเห็นลีลาเอวทีมคณะผู้บริหารนะคะ ลมหากงามงอนถึงหูมาก่อนว่าน้องมีผัวได้ฟังคำเว้าแล้วน้องอยากหัวบอกกล้าถอนตัวคือสิบ่ทัน ไอ้หูว่านาว่าน้องก็หลงฮักไอ้คือกัน หัวใจสะเทือนแขนขาจนสั่นเมื่อไอ้นั้นส่งสายตามา อยากเข้าไปหาย่านคนเขาสาว่าน้องมันสัวได้ฟังคำเว้าว่านอกใจผัวบอกกล้าเหตุสัวคือที่ ไว้ ย้อนว่าสองเฮา นั้นต่อตั้งนี้คนอยู่ข้างกายจดหมายบางออกบ่มีข้อใดเป็นชู้ทางใจบ่ผิดดอกนา ได้ทีมงานเพิ่มแล้วเฮาบ้านนี้ หลงหักผัวเขา คันเว้ากะยานผัวเฮาได้ จำต้องกลืนกินก่อนความเหงา บัดยามคิดฮอดคือดีใจ ยามผิดกับผัวหากอายมากอดได้แต่คิดซื่อๆนั่นดอกบอกกล้าเสียงการปิดต้นนิ้ว ถ้าหากวันใดเมียอายเปลี่ยนใจ ออกห่างเลิกลาน้องก็ปาผัวเป็นโสดขึ้นมาสิขันอาสา มาแงงลูกเต้า ช่วยกันเฮสา อายเป็นพ่อห้างน้องกะสิเอา เรื่องอดีตสิบ่อายเว้า ยินดีฮับเอาอายมาเป็นผัว ขอบคุณแดนเซอร์สาวสวยจากทีมงานดีกรีแดนนะคะประธานทีมงาน PG พาสโก อย่าโยมเด้อเฮาเด้ออีหลา ห้ามโยมเด้อเฮาเด้อ เอาไปนำเลยเด้อหลงหักผัวเขา ขันเบ้ากะยานผัวเฮาได้ยินอย่าปาก จำต้องกลืนกินก่อนความเหงา ปัดยามคือทอดคือสิดีใจ ยามผิดกับผัวหากไอ้มากอดได้แต่คิดซื่อๆนั่นดอกบอกกล้าเสียงงานปีนต้นเผา มันจังสูง ถ้าหากวันใดเมียไอ้เปลี่ยนใจก็ห่างเลิกลาน้องก็ปาผัวเป็นโสดขึ้นมาสิขันอาสา มาแงงลูกเต้า ช่วยกันเอสาอายเป็นพ่อห้างน้องกาสีเอาเรื่องอดีตสิบ่เอ่ยเว้า ยินดีฮับเอาอายมาเป็นผัว เรื่องอดีตสิบอกเคยเบาเด้อยินดีฮับเอาอายมาเป็นผัว หายกันค่ะ บางหันเฮ็ดยังคุณพี่ คนบ้านเดียวกัน บ้านไหนบ้านไหน ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตเอาแดนเซอร์สองสาวนี้ไปออกงานด้วยนะจ๊ะ เอาใจมาเรื่องสาวสวยหน้าเวที เฮ็ดทาคือกันเด้อบาดเด้อกับทีมงานสิได้เป็นทีมงานเดียวกันเอาท่าเดียวกัน <laughs> นี่ ลีลาได้แล้วลีลาได้แล้วเอวเอวบัดนี้เอว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โยงเลิกเลิก เสียงปืนยิงขึ้นฟ้าเป็นสัญญาณว่าหากเขาต้อง จบ เมื่อผัวน้องมาพบความสัวที่เขาได้ทำ ที่สอดจะลุกเป็นไฟ พอน้องกับอายต้องตายชดใช้กรรม ยอมรับทุกการกระทำและจำนนต่อหลักฐานย้อนยังอายอนความมีเหตุ บ่แบ่งและปานีภัย เก้าเก้าเก้ามีผัวก็ยังสัวได้ จังใด ก็ดีบ่ทัน ก็ย้อนน้องเขากะเทิงว่าเขามีใจตรงกันเรารักกัน จึงเกิดความสัมพันธ์ ลับลับแต่ฟ้า ก็เห็น สิลีกเป็นทางใดน้อแม่โอ้ยสิลีกเป็นทางใดน้อแม่ปวดโตเป็นเป็ดแท้แท้ขึ้นมาแล้วเอาเรื่องเอา ถูกลังเอาสิรอสิเฮ็ดจังใดมาผลอยู่ออนไลน์สั่งไว้แม่นอนี้เตรียมตัว อาแก้โตไปที่ตอนแก่ผ้า เขาสิฆ่าเฮาทิมแม่นทั้งสองเหตุผลตั้งบ่ขึ้นดอกรับรองจึงได้น้องก็ยอมทุกประการไป ทันใดหัวก็พังประตูห้อง เอาปืนช่องขมับน่าสงสารถามว่าสูเอากันโดนไปความสัมพันธ์ น้องไล่กันหายใจต่อไปว่าสองเถื่อ สามเถื่อ ถ้าอายนี่เป็นสามีที่ดีเนาะถ้าอายนี่เป็นผัวที่ดีเนาะห้องสีบอก จังสีหลอกแน่นอนต้องคิดย้อนว่าอายเฮ็ดเอียงเคยมาดูแลลูกเมียอยู่บ่อายเรื่องตีหายแค่ดีแหละปล่อยดากินสุราเมาปีนบ่ไหวเว้นแต่ละวันเป็นอายนั่นสิทนอยู่ดอกจังใดน้องไหวขอชีวิตอย่าเฮ็ดเลยคนนี้ มาเฮ็ดกับน้องเด้อ เอาผัวมาผัวมาก็ดีแล้วที่ได้มีแนวแจ่มแจ้งกันเสียที เอาผัวมาผัวมาจะได้รู้ ว่าชีวิตคู่ของเฮามันยากอีหลี กะน้องมันเขี้ยวน้องมันชั่วมันบ่ดี ได้โปรดมาพี่อย่าไปเฮ็ดเขา มาฆ่าน้องพี่อย่าไปเฮ็ดเขา มาเฮ็ดกับน้องพี่ยุ้มไปยุ้มไปยุ้มไป เอาตัวเขาไปบังกระสุนของพี่เด้าไปเอาตัวเขาไปบังกระสุนของพี่ให้มีสติตั้งคิดยังมันชั่วคราวยอมยอมเจ้าผิดคักที่ทำไปน้องผิดที่แต่งกับชาย พี่บ่เป็น นอกคนแพ้
จวดจ้าได้ปะ มึงนะ ถ่ายกล้องออกมาจากกล้อง สารพัดกล้องเลยอยู่กันเลยบัดนี้ <laughs> จวดจ้าได้ปะ จ้างหมอลำเลย
ขอบคุณแดนเซอร์สาวสวยบนเวทีด้วยนะคะ
จ้างแดนเซอร์จ้างนักร้องเลย จ้าง
ขอบคุณค่ะ ลงทั้งนานี่ได้อุ้มลงได้เนี่ย ขอบคุณค่ะ
เสียงปรบมือดังๆให้ครับท่านนักของเบิร์ดนะครับศิริวัฒน์เยี่ยมรับนะครับเงินเอาไปทิ้งสักครั้งไปแล้ว ฮะ จังไดเพิ่นกระเบื้อน้ำอยู่แล้ว ก็ต้องเอาไปเห็นทางดอกไปวานคุยซื้องามบัดกาแฟมันก็ได้ เอาสามอันนี่บ่ อ่ะโอเคครับมาหาเดี๋ยวจับรางวัลอีกเดี๋ยวจะเชิญเพิ่นอีกสามเพลง เดี๋ยวจะเชิญเพิ่นอีกสามเพลงเนาะ
สนุกสนาน
เชิญท่านอาจารย์สมบูรณ์ ใส่ละท่านอาจารย์สมบูรณ์ไปใส่ละ ฮะ ท่านอาจารย์สมบูรณ์ไปใส่
ทานสมบูรณ์ทานสมบูรณ์อยู่ใส่เนาะ
มา โอ้ยฮอนจะได้เป็นปัญญาปวดต้องขี่อีกละ มีไผอีกมีไผอีกครบแล้วบอก ใส่ท่านอาจารย์สมบูรณ์ไปใส่มาจับรางวัลก่อนนะ
ยัง
พ่อใหญ่คำภูมิมาก่อนก็ได้มา
พอคำมี
บ่เป็นพ่อใหญ่คำภูมิแม่น้องคำภูมิมาก่อน
มาอัญเชิญรางวัลเนาะ
น้องมาจับรางวัล
น้องก็บุญ
18 ปีได้ก่อมัน
น้องก็บุญ
เอา สามรางวัลก่อนนะอาจารย์
สามรางวัลก็เป็นผ้าห่ม
คนเนี่ยอาจารย์คนเนี่ยคนเนี่ยพ่อ
เป็นผ้าห่มสามรางวัล
ย่ามนี้ย่ามหนาวพอดีเนาะ
ผ้าห่มผืนนี้ห่มในสี่คน
สามใบพอสามใบ แมน ผมสี่คนสี่อุ่นที่สุด
ให้เพิ่นอ่านเลยเอาให้พี่วาน
คนที่หนึ่ง มาดูน้ำกันจะเป็นผู้ใด
ผู้ที่หนึ่ง ส่งกระดาษเป่า บ่มีซื้อเด้อนี่เด้อ
จับไหม
เอาจับไม่ไงหนึ่งอันโอ้จับไม่น้อง เห็นจะได้เกิดมาเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วเนาะ
บุญมีแก้วสว่าง
บุญมีแก้วสว่างอ้าว
เอาอีกแล้วไม่ใช่บุญมีเฮา โอ้แดนเซอร์ตัวน่ะ
ต่อไปนะ
แดนเซอร์เขาตัวนั้นเนาะ
ไซป่า
สายป่าพรหมจรรย์
พมจันทร์ ดาวพมจันทร์
โอ้ย แดนเซอร์เนี่ยพลัสโกลาวบันเทิงศิลป์ตัวน่ะ
ห่วยมีตั้งแต่ท้าแตกกับเส้นกองได้ตัวนี้
ແມ່ແຫຼ ບໍ່ມີນາມສະກຸນ.
ແມ່ແຫຼ ແມ່ແຫຼ ບໍ່ມີກະຊ່າງ ກໍມີຜູ້ດຽວນີ້ແຫຼະ
ຄືຊິເປັນຜູ້ດຽວ
ເບິດເມືອງນີ້ ມີແຫຼດຽວນີ້ແຫຼະ.
ລາວຖ້າຟັງເພງສາວແຫຼບ້ານນາດ້ວຍນະ.
ບັດນີ້ຫຍັງນີ້? ມານີ້ ດຽວຊິອ່ານເອງວ່າແມ່ນຫຍັງ.
ໄດ້ຜ້າຫົ່ມລະບາດນີ້ ຊ້ຳຊິເອົາພຸ້ນນະ ຫອບເອົາ ຫອບເອົາ.
ອັນນີ້ເປັນນ້ຳຢາສີດຂອງຜູ້ຊາຍເຮົານະຄັບ ຜູ້ຊາຍເຮົາບໍ່ໃສ່ສົ້ງໃສ່ເສື້ອດູໆນັ້ນ ບໍ່ປ່ຽນສົ້ງໃນຈັກເທື່ອ ເອົາໄປສີດເດີ. ຈັກແມ່ນບໍ່ແມ່ນລະ ວ່າໄປກ່ອນແຫຼະ ຫ້າອັນ.
ຮັບກິນ ຮັບກິນເຖົ້າອາຈານ.
ເອົາ ຖ່າຍຮູບແລ້ວບໍ່? ຖ່າຍຮູບແລ້ວບໍ່ນີ້?
ຖ່າຍຮູບ.
ຍອດປຸ໋ຍ 13 ໂຕນ.
ມາຖ່າຍຮູບຊະກ່ອນເວີຍ.
ຫຼາຍເວີຍເນາະ.
ຖ່າຍຮູບຊະກ່ອນ.
ຂາຍໂດຍໄມ່ຕ້ອງຂາຍຄັບ.
ອາຈານສົງໄສເພິ່ນໜາວແຮງເດ້
ມື້ດຽວ
ໜາວແຮງ.
ຄອດ S3 ມື້ນີ້
ສາຍປ່າມັນໜາວແຮງເດ້.
ແມ່ນ.
ໜ້າຈະກັບມື້ໃດໃຊ້ 15 ເນາະ.
ຂະໜາດແດດຮ້ອນປ່ຽງໆ ຍັງໜາວສັ່ນ
15 ໂຕນ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ໄດ້ປຸ໋ຍແລ້ວ 13 ຕັນນະພີ່ນ້ອງ.
ມາທ່ານອາຈານສົມບູນ ບັດນີ້ເຊີນທ່ານອາຈານສົມບູນຈັບສະຫຼາກຄັບ.
3 ຕັນ.
ຄົນໃຫ້ມັນແຕກ.
ຫ້າໃບ ຫ້າໃບ.
ເອົາຫ້າໃບ ຫ້າໃບ ຫາລາງວັນ ຄົນແຕກໆ ຄົນແຕກໆ.
ອັນພີ່ລ້ຽງ ພີ່ລ້ຽງນະ ອອກມາແດ່ ຈັກຄົນມາຖືລາງວັນໃຫ້ກັບເພິ່ນມອບ ອອກມາແດ່ ຫ້າໃບ. ຖືມາໄວ້ ຫ້າໃບ ເອົາມາຕັ້ງໄວ້ເດີພີ່ກໍໄດ້ພີ່ ລາງວັນເອົາມາຕັ້ງໄວ້ເດີພີ່ກໍໄດ້.
ແມ່ນໆ ເອົາມາ
ຕັ້ງໄວ້
ທີ່ໄດ້ກໍໄດ້ເນາະ.
ມັນຈັ່ງເດງ່າຍ ຫ້າໃບ ມາ ຫ້າໃບເດີ.
ພໍ່ໃຫຍ່ກັບບໍ່ມີນີ້ຈັກ
ຢ່າເອົາເກີນເດ້ ຄັນເກີນບາບໂລດເດ້.
ກໍສອງໂຕກໍ 15 ເດ້.
ຫ້າໃບບໍ່ ເສກນ້ຳ ເສກນ້ຳ.
ຫຍິບຂຶ້ນມາ ປ້ອນມາແຕ່ລະໃບກໍໄດ້ ປ້ອນມາແຕ່ລະໃບ. ໃບທີໜຶ່ງ
ໄດ້ແກ່ ແມ່ບຸນມີ ໄຊຍະວົງ.
ແມ່ບຸນມີ ໄຊຍະວົງ ມາ. ນົກກະຈອກປະຈຳຫ້ອງອົບຮົມ <laughs> ວ່າເປັນນົກແຕກຮັງ ບໍ່ຟັງຟ້າຟັງຝົນເລີຍ ໂສຢ່າງດຽວເລີຍລາວ. ເອົາ ມອບເລີຍ ມອບເລີຍຄັບ ມອບເລີຍ.
ທ່ານນາງສາຍປ່າ ດາວພົມມະຈັນ.
ສາຍປ່າ ດາວພົມມະຈັນ. ດຽວຍັງຄ່ອຍມອບ. ຜູ້ຕໍ່ໄປ.
สนุกสนานครับพี่ฮาร์ดครับ สนุกสนานครับ
ພໍ່ສະແຫວງ ແກ້ວມະນີ
สวัสดีครับ
ທ່ານຕໍ່ໄປເນາະ.
คิดถึงนะครับ
ດາລາປະຈຳຫ້ອງອົບຮົມເຮົາ ຮູບຫຼໍ່ໜ້າຕາດີ.
ທ່ານບົວຄຳ ໄຊຍະຫຼາຍ.
ທ່ານບົວຄຳມາອີກ ບໍ່ຕ້ອງໃຫ້ຜູ້ອື່ນດອກ ເອົາແຕ່ເຊກອງກັບທ່າແທງນີ້ກໍເບິດແລ້ວລະ.
ອາຈານນັ້ນ ເຂົາວ່າໄດ້ຖືກຈາກຄາຖາອາເຮຍຫຼີ.
ແມ່ນແລ້ວ
ແລ້ວມີຄາຖາ
ລາວໄດ້ຄາຖາອາເຮຍຫຼີໄປ.
ລາວກໍໄດ້ແຕ່ລາງວັນທຸກ
ນາງສຸມເງົາສາລີ
ລາວຖືກະເປົາ
ວາງໃສ່ແກ້ວເບຍນັ້ນ ມາ ຊິມາເອົາລາງວັນດີໆ ຫຼືຈະເອົາທັງນ້ຳຕາ? ໂອ້ຍ ວ່າແມ່ນໜວດເປັນເຄົ້າ ວ່າສີແດງໆ. ຂ້ອຍບໍ່ເຄີຍເຫັນຄົນຂີ້ຮ້າຍປານນີ້ຈັກເທື່ອໃນຊີວິດນີ້. ຄົບແລ້ວບໍ່? ເອົາ ຄົບແລ້ວ ຖ່າຍຮູບຄັບ ເອົາ ຖ່າຍຮູບມາ. ຖ່າຍຮູບຄັບ ຖ່າຍຮູບ.
ສົມບູນ ຫຍັບໄປນິດໜຶ່ງ
ຫຍັບເຂົ້າມາ ຫຍັບເຂົ້າມາ.
ເຫັນເບິດ
ຫຍັບເຂົ້າມາ.
ເອົາ ແນມເບິ່ງກ້ອງແລ້ວ ເມมี่ ເມมี่ ເອົາ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ.
เบิดระบออัน คณะกรรมการเบิดไม่เฮา เบิดเลยเนาะอาเชิญท่านอาจารย์พ่วงครับ